สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับช่องยายแจ๋ว
สวัสดีจ้า
Channel นะคะวันนี้จะมากินส้มตำนะคะ
ค่ะยายแจ๋ว Channel กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายแจ๋ว
มันไม่มีช้อนส้อมอ่ะ
มากินตำบักหุ่งน้ำกันได้จ้าเด้อกินข้าวก็ตำบักหุ่งมื้อนี้หลาน หยุดโรงเรียนวันเสาร์หลานน้อยมากินข้าวน้ำ จ้ามาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันมากินกับยายแจ๋ว
บอกเลยว่าหยุด2 วัน
หยุด2 วันจ้าหยุด2 วันอ่ะลุยจ้ากินเลยอ่ะเก็บกินเก็บ กินสิเก็บ
แล้วไหนช้อน
เดี๋ยวต้องมาเอาช้อนให้ อ่ะกินเลยกินเลย
อะไรอ่ะโตมา ช้อน เฮ้ยอันนี้ช้อนโตมานี่
อ้าว อ้าว
ขอสรุปมันช้อนโตมาใช่ไหม
อันนั้นกินได้ลูกกินได้เดี๋ยวต้องมาเอาใหม่ อ่ะ
โตมาเพิ่งซื้อมาดิ
อ่ะ อ้าวอ่ะ อ่ะกินกินลุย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  อันนี้น้ำจิ้มปลานึ่งจ้า
กินเผ็ดไม่ค่อยได้
วันนี้มีปลานึ่งส้มตำเดี๋ยวปลาโช ปลานึ่งจ้าปลานึ่งตัวใหญ่ๆปลาชะโดส้มตำ มีลวก ผักก็จะมีอัญชัน ดอกบัว ดอกบัวแซ่บดิจ้ะเด้อดอกบัวแซ่บ
ต้องเอาดอกบัวจิ้มน้ำจิ้มมาแบบ
สายบัว ลุยเลยลุยเลยจ้ะ กระชาย
กระชาย
<laughs>
โตมาไม่มีถั่วยาวหรอ
ฮะ
ไม่มีถั่วยาวหรอ
ไม่มีต้องมาตำข้าวกันหมดละ ลุยเลยลุยเลยกิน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 
เส้นมันอะไรนะกว่านะ
ตัดลูกตัด ตัดแล้ว
ผักมีประโยชน์
เอาไม่ประโยชน์กินเข้าไปแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
อ๋อ
แซ่บอยู่
แซ่บอีหลี
พูดอะไรอ่ะ ภาษาจีนภาษาไทยภาษาอีสาน ภาษาอีสานเขาต้องพูดว่ากินข้าว
ต้มน้ำทำแบบนี้ใช่ไหม แซ่บ
เอานี่ใส่ลูกแล้วมันจะเป็นอะไรนี่
ใส่ลีเดอร์
เป็นอะไรนะ แปะซะ แปะซะ
แบบสัก แบบซอสคือน้ำจิ้ม
หนูดาวป้าหนูดาวป้า ป้าตาป้า ใครก็ได้หยิบให้หน่อย
แล้วก็ได้หยิบปลาด้วย
เดี๋ยวเราทำให้ ระวังตั้งนะ
เอาวางไว้ตรงนี้แหละ
เอาดอกบัวจ้ะดอกบัวดอกบัวแซ่บแซ่บ ดอกบัวแซ่บแซ่บ เดี๋ยวได้กินส้มตำ
เอาเลย ใครจะใครเนี่ยโอ้โหไม่เอาอะ ไม่รวมญาติ ตอนนี้เราเกลียดกันแล้วไม่รวม
ตอนนี้เรายิงแล้ว
ปลาใครเนี่ย
ปลากิ๊บ
เอาวะ แค่นี้จ้ะ
เห็นแต่หน้าหลานเนี่ยเจ้า เห็นแต่หน้าหลานไม่เห็นไหนยาย อ้าวกินดิกินกิน
โอ้มันเปิด ก็ดูปากเรา
กินดอกอัญชัน
ดอกอัญชันจะลื่นๆแล้วมันก็จะกลืนเข้าไปข้างใน
ต้นไม้จำได้ป่ะที่หนูกับน้องกิ๊บเคยกินดอกอัญชันกันอะ
โอ้โหเรากินไม่ค่อยได้อะแบบโคตรลื่นเลย
แบบเรากินได้
อร่อยนะ
กลืนได้แต่เรากินแล้วกลืนไม่ได้เลย
กิน ผิวสวย
ฮะหนูกินดีกว่า
บำรุงผิวสวยบำรุงสายตาบำรุงผม กิน
ได้เหรอเนี่ย
กินได้
โอ้ย
บำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณ
แต่แบบดอกอัญชันมันหวานหวานอร่อยอ่ะ
กินเยอะ
ๆหนูกินแล้ว
แซ่บ
แซ่บ กินผักนะกินผักนะ
ดูนะตรงนี้หายไปแล้ว
กินผักกันนะกินผักกันนะกินผักเยอะๆสวย
ๆกินใส่บัวไม่เป็นไร หนูชอบกินใส่บัวแต่แบบตก
ใส่บัวอร่อยนะ ปลาไผ่
ปลาแผว ปลาแผว
นี่จ้ามันเอาอันนี้ใส่กระปุกมาเลยไม่ใส่ถ้วย
จะอาฟัง
ตัวมา ฉันหมดมือแล้ว
กินเข้าไป
เมื่อกี้ดอกให้ฉันได้แล้วอร่อยมาก
แบบหวานอร่อยอะเนาะ
แล้วกรอบด้วย
อร่อยสายบัวก็อร่อยนะดอกบัวก็อร่อย
เจ็บขา
กินส้มตำปลาหนึ่ง
ปลาหนึ่ง
ฟังหวยคือเก่าจ้ากินอยู่ฟังหวยคือเก่า
กินได้แล้ว
อืม
ก็เล่นลิ้นดูเลยเฮ้ย
เรื่องอะไรเก่งนะ
ให้เขาดูลิ้นนี้หน่อยดิว่าสีฟ้าเปล่า อะไร สีฟ้าเลยกูได้แล้วหนักก่อน ต้นปลา
กินไปเลยอร่อย
กินเลยกิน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 
อร่อยแบบ
อืม
โรบัตบัก
กินแล้วก็ไปคายใส่นู้น
กินกินกินไข่ไข่
เธออะ
ไหนอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าจิ๊บ
ไข่ไข่ กิ๊บไข่ทำไมล่ะ
ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะ
แล้วมันมาจากไหน
อันนี้ หู
อ๋ออันนี้ปลากิ๊บ
แล้วหนูกิน ค่อยๆกิน ค่อยๆกดจ้าจ้า
ค่อยๆกินจ้า อันนี้กระชายจ้ากระชายหนึ่งกระชายกระชายมีประโยชน์
ตั้งแต่แรก
กินไม่เป็นนะ
เฮ้ย ก็ลองกินเส้นหมี่กับอะไรนะ
บำรุงกระดูก
ก็ลองกินเส้นหมี่แล้วก็ปลาดิตาหายสีฟ้า
บำรุงกระดูก
น่ารักกันละ ยังค่อยยัง